ดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งนะคะ คนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง ก็เมื่อเช้าลงคลิปแล้วเนาะ เรื่อง7หลักเท่ากับ1 7หลักเท่ากับแสน คนเฮาน่ะ บางทีกระแสมันก็คือกระแสนะ แต่ต้องทำให้ถูกนะคะ บางเทื่ออยากได้กระแสกระแสโป๊ะ มันก็ปังปังยังไง ปังพินาศนะไม่ใช่ปังปุริเย่เนาะ อะไรของเธอนะสาว บางทีขอแค่คนบอกถึงมันก็มีแห้งติ มันมีแฮงในคำว่ามีแฮงแต่มันไปต่อไม่ได้นะคะ มันมีแฮงแต่มันไปต่อไม่ได้ มีการพูดถึง ไม่ใช่ว่าเขาจะพูดถึงชื่นชมเราพี่น้อง เขาพูดถึงเขาสมเพชก็ได้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นบางทีการทำคอนเทนต์การทำให้ตัวเองมีกระแสน่ะ มันก็ต้องคิดนิดนึง ถ้ามีสมองก็ต้องคิดได้ นะ ไม่ใช่ว่า โอ๊ย พูดไปเถอะ เขาจะได้พูดถึงเรา บางทีมันก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะ ต้องตั้งสติ และที่บอกว่าผู้ชายมีหัวทำโปรเจกต์ โอ๊ย โปรเจกต์อะไร ปังปินาศทั้งนั้นเลย ไม่ใช่ปังปุริเย่นะ ปังปินาศค่ะ ปังปินาศ สมองมันคนละอย่างกันจ้า ตรรกะมันคนละอย่างนะคะ อยากให้รู้ แต่ย่ำไหนดอกนางสิมึนตา แต่ว่านางก็ไม่ใช่ปัญหาชีวิตของฉันนะ นางก็บ่เป็นปัญหาชีวิตของฉัน แต่ว่าฉันเห็นแล้วฉันก็ว่าอย่าง สมเพชไหม สมเพช บางคนอาจจะมาคอมเมนต์ว่า ก่อนเองจะไปสมเพชเขา มึงดูตัวเองก่อน ฉันสบายดี สบายดีมากด้วยนะจ๊ะ เลิศ ตอนนี้กำลังจะไปเที่ยวนะคะ โอเคไหม เข้าใจตรงกันนะ ก่อนจะมาเม้นฉันน่ะ ถ้าฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ไปพูดว่าใครจะบ่ได้ว่าด้วย พูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ในวิถีที่เราเป็นชะนีเหมือนกัน ต้องมีสติ บางที่ การมีผัวใหม่ มีผัวใหม่บางทีมันก็ดีกว่าผัวเก่า แต่บางทีถ้าผัวใหม่อ่ะ ไม่ได้เลี้ยงดูเรา ก็ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม ขออย่างเดียว อย่าให้เราไปเลี้ยงดูมัน เข้าใจไหม เข้าใจตรรกะนี้ไหม คือแบบว่า เขาบ่ให้เฮาน่ะบ่เป็นหยัง แต่อย่าให้เขาอ่ะมาสูบเลือดสูบเนื้อจากเฮา เข้าใจบ่ ถึงแม้ว่าโลกใบนี้จะบอกว่าผู้หญิงผู้ชายทัดเทียมกัน แต่ในวิถีใดๆชะนีก็ต้องการความดูแล ต้องการความดูแลไม่ใช่ว่าไปสร้างภาพให้ผู้ชาย ผู้ชายเปย์นู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ แต่จริงๆคือกู สุดท้ายกูจะตุยค่ะ กูจะตุยนะคะ ต้องมีสตินะคะ รักก็ส่วนรักเนาะ รักก็ส่วนรัก สติเราก็ต้องมี เรากินข้าว เราไม่ได้กินหญ้านะคะ สาว อันนี้เว้าด้วยความเป็นห่วง และ เว้าจากใจจริงของข่อยนี่แหละพี่น้อง เว้าจากใจจริงของฉันนี่แหละจ้าเนาะ ฝากไปถึงนะจ๊ะ ฝากไปถึงว่า ตั้งสติ บางที มันอาจจะทำถลำลึกไป แล้วข่าวมีอะไรท้องป่องเหรอ อันนั้นมัน ก็ไม่รู้นะ ก็ตามข่าวว่านางไอ้ป่องใช่ไหม ป่องก็คงตั้งใจแหละ เพราะตอนแรกว่าทำหมันอาจจะไปแก้หมันหรือเปล่า เออ นี่คือ ถ้าไปแก้หมันก็คือไม่มีสติแหละพี่น้องไม่มีสติ เออไม่มีสติ ใดๆเนาะ อ่ะ ไปละ ใครโทรมาหานี่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ ต้องการ10,000 subscribe ตอนนี้ โอเค สวัสดีค่ะ